Hello kids! How are you doing today? My name is Teacher Mina and our word of the day is melon. Please repeat after me. Melon. Now let's make it into a sentence. I like to eat melon. Good job, kids!
大家好，老师芬来了。今天的生词是甜瓜。再说一遍，甜瓜。老师有一个句子给你们。我喜欢吃甜瓜。我喜欢吃甜瓜。很好，再见。
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูหนูอีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ เราก็จะมาทบทวนคำศัพท์ที่ Teacher และ 老师ได้สอนไปนะคะสำหรับวันนี้คือคำว่า melon 甜瓜 เมล่อน อีกครั้งนะคะ melon 甜瓜 เมล่อน แล้วเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หลังจากชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอกิจกรรมสามภาษาของเด็กๆ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆ รับชมด้วยนะคะ